สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้น้องฟิลเอารถเข้าใหม่มาฝากกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้า Isuzu D-Max 4 Wheel นะครับ หัวเดี่ยว 4 Wheel แล้วแต่งออฟโรดทั้งคันเลยนะครับ แต่งออฟโรดทั้งคันเลยทุกคนมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทนะครับนี่ในส่วนของสีเทาเรมโบนะครับ ปี 2023 นะครับ สภาพโคตรสวย บอกเลยว่าสวยมากนะครับ แต่งออฟโรดรอบคันเลย แล้วที่สำคัญตัวนี้ไม่เพียง 38,000 กิโล โอ้โห ไม่น้อยมากนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท 559,000 บาทนะครับ ราคาสุทธิเลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ คันนี้นะ ขับ 4 นะครับ นี่หัวเดี่ยว 4 wheel สีเทาเรมโบนะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ 0657400689 0657400689 ติดต่อน้องกาฟิลมาได้เลยนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าสภาพโคตรสวยนะครับ ไม่หลักหมื่นและปีโคตรใหม่ สีก็ยอดฮิตนะครับ ฟรีดาวน์ได้ด้วย ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยทุกคนอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิลได้นะครับ เอกสารง่ายนิดเดียวนะครับ ติดต่อมาได้เลย รถสภาพสวยเกรด A แน่นอนนะครับ ใครมองหาหรือสนใจอยู่นะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิลสายด่วนมาได้เลยนะครับอ่ะ เรามาดูรถกันก่อนเลยนะครับนี่ตัวไฟนะครับนี่โคมไฟใสๆเลยนะครับ ไม่มีคราบเหลือง โคมไฟเป็นไฟ multi-reflector แบบหลอดไส้นะครับนี่ โคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวมีด้านล่างมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีตัวแปลงไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โฉมหน้านะครับเป็นโฉมหน้าพลิกโลกแบบนี้เลยนะครับนี่โฉมหน้าพลิกโลกนะครับ ตัว Isuzu ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัว Isuzu ของเขาเป็นโครเมียมนะครับทุกคนนี่โฉมหน้าใหม่นะครับเขี้ยวสั้นสวยๆเลยกระจังหน้าสีดำตัดด้วยตัวรถนะครับ สวยๆสีเทาเรนโบว์นะครับนี่ ตัวนี้นะ แต่งออฟโรดรอบคันแล้วไปเข้าสวนไปลงห้วยไปเที่ยวไปเอาไป ใส่ด้านหลังเป็นบ้านโอ้โหไปกางเต็นท์ต่างๆ คือครบจบเลยนะทุกคนนี่ดูคลิปย้อนหลังฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้องฟิลด้วยนะครับนี่ตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวซุ้มล้อด้วยนะครับนี่ มีซุ้มล้อมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ก็ติดตั้งซุ้มล้อไม้ใหม่ ส่วนล้อแม็กนี่เป็นแม็ก ซูดเพกาซัส ตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กซูดเพกาซัส ยางออฟโรดยางแม็กซีดออฟโรด เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะ ยางทั้ง 4 เส้นเลย ยางปี 2025 นะครับ ล้อแม็กก็เปลี่ยนมาใหม่ แม็กซูดเพกาซัสยางออฟโรดยางปี 2025 ยางปีล่าสุด ขอบตัวขอบเป็นขอบ 16 ยาง 265/70 ขอบ 16 สวยๆ เลยใช้งานยาวๆเลยทีเดียว ด้านข้างได้ในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนี่ สเปค 3.0 โอ้โห คิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วเรียบร้อยนี่ แล้วตัวนี้ได้ในส่วนของบันไดด้านข้าง บันไดด้านข้างน้องกาฟิวติดตั้งไม้ใหม่นะ นี่บันไดด้านข้างติดตั้งไม้ใหม่สวยๆเลย ด้ามจับตัวรถจะเป็นสีดำแบบนี้เลย แล้วจะได้ในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์ของ D-MAX แท้ๆเลย ตัวกระจกแท้เดิมโรงงานนี่มีปั๊มอยู่นะนี่ เปิดได้ดูในส่วนของภายใน ด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ จุดแต้มสีเดิม เม็ดอาร์ครูกลมเดิม แผ่นยางเดิมนี่ แผ่นยางเดิมๆนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยๆซีลเดิมนี่ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยทีเดียว บอกเลยว่ารถสวยแน่นอนนะครับ ด้านข้างเป็นพลาสติก ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ กระจกไฟฟ้า นี่ สวยๆ หัวน็อตเดิม จุดแต้มสีเดิม เดิมๆโรงงาน ด้ามจับมีมาแล้วเรียบร้อย ให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์ค นี่ ในส่วนเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงาน เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆ ในส่วนของตัวรถนี่ให้ดูรอบๆคันเลย ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำมาแล้วเรียบร้อยนี่ สามารถวางแก้วน้ำได้เรียบร้อยเลย แล้วก็จะมีในส่วนของเก๊ะหน้ารถ นี่ใส่ของอุปกรณ์ต่างๆ ก็ถือว่ากว้างเลยนะ กว้างเลยทีเดียว ใส่ของอุปกรณ์ต่างๆ คือกว้างเลยทีเดียว นี่ตัวม่านบังแดดก็ยังซีลถุงอยู่นะ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆเลยในส่วนของเจ้าหัวเดี่ยว 4 wheel นี่ เม็ดอาร์คเดิม เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงาน นี่ น้ำมัน นี่ดีเซล น้ำมันดีเซล สวยๆเลยนะครับ นี่ ยางใหม่4เส้น ล้อแม็กใหม่4คู่ แต่งออฟโรดรอบคัน นี่สติกเกอร์ 4 wheel สติกเกอร์ 4 wheel 4x4 แม็กไลเนอร์สภาพโคตรใหม่ นี่ แม็กไลเนอร์นะ สภาพบอกเลยว่า 99.9% นะครับ สภาพโคตรใหม่เลย แม็กไลเนอร์ ด้านหลังนะครับ ไฟแท้ๆเดิมๆเลยจากโรงงาน ไฟแท้ๆเดิมจากโรงงานเลย ตัวอีซูเป็นตัวอีซูก็จะเป็นสติกเกอร์นะ นี่ กันชนท้ายติดตั้งไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไปใส่สายลากจูงได้นะ ตัวนี้นะ ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ แม็กอาร์คซีลเดิมโรงงานนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ใครสนใจคันนี้เนาะ ติดต่อมาได้เลย รถสภาพสวยเกรด A นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับ มาดูในส่วนของคนขับกันต่อ คนขับกันต่อกระจกไฟฟ้าซ้ายขวากระจกออโต้ด้านขวา หัวน็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงาน แผ่นยาง เม็ดอาร์คนี่เม็ดอาร์คเดิม ตัวเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลย สภาพรถบอกเลยว่าอย่างสวย ใครสนใจคันนี้นะแนะนำมากนะครับ ใครสนใจคันนี้แนะนำมากรถสวยเกรด A เลย สติกเกอร์นะครับต่างๆมีมาแล้วเรียบร้อยนะแผ่นมกต่างๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์แม่แรงนะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆก็มีมาแล้วเรียบร้อย นี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำ เบาะหนังสีดำแบบนี้เลย นี่ มาดูในส่วนของภายในกันหน่อย ในส่วนภายใน สตาร์ทให้ดูกันก่อน สตาร์ทให้ดูกันก่อน นี่ สภาพอย่างสวย พวงมาลัยสี่ก้านหุ้มหนังแบบนี้เลย ตัวอีซูซุเป็นโครเมียม ตัวอีซูซุเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะนี่ โอ้โห สวยมากคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 38,702 กิโลนะครับเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับนี่ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอวิทยุนะครับ หน้าจอก็จะเป็นวิทยุแบบนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของเปิดเพลง
ในโลกใบนี้หรือว่าทุกสิ่งมันคงบ่ได้เพราะใจกว่านางฟ้าแต่บอกเลยว่ามันบ่
วิทยุ นี่ ใครสนใจนะคันนี้น้องฟิวแนะนำมากนะครับหัวเดี่ยวโฟแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มขับ4นะครับนี่แบบหมุนนะ นี่ขับเคลื่อน4ล้อ ตัวนี้ก็เป็น power outlet ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุก6 สปีดนะ เบรกมือนะครับมีมาแล้วเรียบร้อยคอนโซลสีดำ นี่ สวยๆเลยนะครับใครสนใจคันนี้นะติดต่อมาได้เลยนะครับไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ ดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึง เปิดได้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ก็จะเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะ เพนเพจเดิมๆนะครับ เดิมๆโรงงาน ห้องเครื่องหม้อแบตเตอรี่ก่อนออกรถเราตรวจเช็คให้นะครับ ฝาครอบเครื่องมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ เบรก ABS นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ รถสภาพสวยเกรด A แน่นอนนะครับ ใครสนใจคันนี้นะ รถสวยเกรด A รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับ ตัวรถ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ การันตีไมล์แท้แน่นอน 100%นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ 0657400689 นะครับ 0657400689 นะครับ ติดต่อสอบถามน้องกาฟิวได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เบอร์สามารถเพิ่มบ้านนักเขียวมาได้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย